สนับสนุนโดยเฟสติลอนคอมบิธาตุอาหารเสริมที่จำเป็นสำหรับพืช ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด
สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนๆรายการที่เคารพครับพบกับคลินิกเกษตรท่านผู้ชมครับ ผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ขอบพระคุณแฟนๆรายการที่มีน้ำใจอย่างเช่นแฟนรายการท่านนี้นะครับก็คือ ครับ ได้ส่งภาพ มะยงชิดมาบอกว่าอยากจะส่งให้อาจารย์ทานครับ แล้วก็ราคาถูกมากๆครับ แถมจะไม่มีแม่ค้า มาซื้อครับอาจารย์ครับนี่แล้วก็ขอที่อยู่มาด้วยนะฮะก็มีภาพมะยงชิดผิวพรรณผุดผ่องสวยงามมากทีเดียวนะครับอันนี้ก็ขอเรียนไปยังคุณใหญ่คุงแล้วก็แฟนรายการอีกหลายท่านเลย ที่บอกว่ามีผลผลิตแล้วก็อยากจะส่งให้ทิดบ้วนบางประมาได้ลิ้มชิมรสก็ อันนี้ก็ต้องเรียนกันตรงไปตรงมานะครับแค่บอกแค่นี้ก็เรียกว่าขอบพระคุณมากแล้วท่านก็กรุณาท่านจะได้ไม่ต้องเสียค่าส่งท่านจะได้ไม่ต้องมีภาระท่านอยากจะให้ใครทานใกล้ๆตัวก็ทานไปเลยนะครับในนามของทิดบ้วนบางประมา <laughs> บอกว่าทิดบ้วนบางประมาให้ก็ได้ <laughs> ที่จริงเป็นของท่านเองนั่นแหละนะครับท่านผู้ชมครับหรือว่าจะขายให้ใครไปถูกๆก็ยังพอได้เงินได้ทองมาแต่นั้นไม่ใช่ประเด็นครับประเด็นก็คือน้ำใจที่เรามีต่อกันและกันที่สำคัญที่ผมต้องหยิบมาคุยในวันนี้ว่า ถ้าท่านจะเป็นคนหนึ่งที่ปลูกผลไม้ ท่านต้องทำผิวของผลไม้ให้ได้แบบนี้นะครับ ตัวอย่างกรณีมะยงชิดมะปราง ผิวที่จะมีปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นปัญหาจากเพลี้ยไฟครับ คือมันจะเป็นคราบ สีน้ำตาล นะฮะแล้วพอผิวเป็นอย่างนั้นปั๊บก็เรียกว่าหมดสง่าราศีขายไม่ได้ นั่นหมายความว่าไงหมายความว่าเมื่อมะยงชิดติดผลอ่อนๆ ท่านจะต้องมีมาตรการในการควบคุมเพลี้ยไฟ การให้ความชื้นอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ปริมาณเพลี้ยไฟอาจจะไม่ค่อยชอบนักแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเพลี้ยไฟหมดไป ท่านจะต้องฉีดพ่นป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟนะครับ ตัวอย่างเช่น แอสเซนต์หรือท่านจะสลับกับสารอะไรต่างๆที่ป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟเพราะเหตุว่าเพลี้ยไฟนั้นเป็นแมลงศัตรูที่มีความดื้อต่อสารป้องกันกำจัดศัตรูพืชได้ง่าย นะฮะนี่ก็เป็นมาตรการที่สำคัญ นะครับและอีกประการหนึ่งก็คือว่า สิ่งที่จะมาทำร้ายมะยงชิดเนื่องจากว่าผิวเขาเหลืองอร่าม แมลงเจ้าเก่าครับ ก็คือแมลงวันทองหรือแมลงวันผลไม้ การปลูกไม้ผลนั้น กว่าจะบำรุงใบให้สมบูรณ์ กว่าจะให้ดอกสมบูรณ์ ดอกติดเป็นผลแล้ว ยังต้องคอยดูแลผลอีก เพราะฉะนั้นท่านที่ปลูกผลไม้แต่ละชนิด ได้โปรดกรุณาตรวจสอบดูว่า เมื่อติดผลจะมีศัตรูอะไรที่มารบกวนผลไม้ของท่าน และเร่งแก้ไข ส่วนเรื่องระบบตลาด อันนี้พิสูจน์ความสามารถของผู้บริหารบ้านเมืองว่าจะทำยังไง ที่ผลิตผลการเกษตรและเศรษฐกิจชาติจะดีกว่าวันนี้ครับ
สนับสนุนโดยปุ๋ยตราพิรามิดมีหลายสูตรให้เลือกใช้ตามความต้องการของพืชธาตุอาหารพืชคุณภาพปุ๋ยตราพิรามิดของบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด